แม่กระตุนกระโตนะแดงพนึกอยู่บางไหน
นั่นนั่นขึ้นอีกแล้วนั่นนั่นนั่นขึ้นอีกแล้วนะ
โอ้กินยาอีก
ขึ้นอีกแล้วนะ
กินข้าวแล้วก็เอายาแก้แพ้ให้กินอีกเนาะ
แม่พอดี นะ
กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อเนาะระว่าอยู่ทั้งในและต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลวคือเก่าให้พี่น้องเลย ค่ะมานี่ก็พากันขึ้นมากับป้าให้พี่น้องเลย
ขี้ดื้อแท้
โอ้ย
ว่า
เฮ้อเนาะ เออ โอ้ยผมอยู่ทางในห้องผมเลยเนาะเพิ่นก็เลย
ขี้ดื้อแท้ แท้ขี้ดื้อแท้
เห็ดปากดิ้งนะท่านน้องเพิ่นก็เลย <laughs> เพิ่นพอใจก็แอบแฝงว่า
เดี๋ยวเปิดให้
อืม จะอาบน้ำได้หรือบ่
อ่านแล้วแล้ว
ใส่ชุดนอนเรียบร้อยเลย
แม่เอาได้ยินไอ้นุ่นมาสิลงเลยนะ
โดย บ่สบายดีเด้อ
อ้าว สวัสดี
<laughs> มักจีตูดคนได้ไหมพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ
ไอ้นุ่นมาสิลงแล้วอาบน้ำก่อนว่ะ
ป้าเด้อ ได้ขึ้นมาขอของหวานกินแท้ๆนี่แนวมันสิแบบคอแห้งคอหยังแท้คอแหมแท้
แซ่บอยู่
อืม
บาลี สบาลี
ทางหลังกับตาตีแห้งอยากกินน้ำ
ดูฝ่ายแพ้อากาศเลยแบบคืออยู่เป็นเด้อใส่
ขอมักฮะ แม่
ฝนตกแล้วแพ้อากาศ
แบบว่าฝนตกแบบประมาณแปดเก้าโมงนะกินข้าวอิ่มแล้วอุ่มลงไป
แป๊บมาป้าเนี่ย อืม
อุ้มลงไปเล่นชื่อน่ะ ลงข้าเดียวแล้วขึ้นมาอาบน้ำแบบตุ้มเนี้ยแหวกแหวกว่ะ
ลมพิษบ่
ให้กินยา
พอท้องลมพิษเนาะ ฝนตกเปลี่ยนอากาศ
พื้นพื้นขึ้นมาแล้วนู่น
อืม
ม้วนนั้นตื่นไปเลย
แม่นบ่ลูก
เกินโป๊ะ
บ่ เจ้าเป็นลมพิษบ่ลูกบ่ สงสัยฝนตกแล้วไม่อายหอดมันออกมา
แม่แพ้อากาศ
เลย เจ้าก็แพ้อากาศได้ลูก แพ้อากาศ <laughs> เอ้ยจะตึงตึงจะจะตึงตึงโอ้ยใหญ่เป็นสาวแล้วให้พี่น้องเลย ใหญ่แล้วหลานน้อยข่อย เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวดังจะกินมังโม่ให้พี่น้องเลย
บุ
เพิ่งเป็นเพิ่งเศร้าเป็นวัดมาแมนบอก
กันแตก
ทำได้เหยยืดป่าเอ้ยกินอ่างลานได้ <laughs> เอ้ยป้ากินอ่างมาลูก โหทั้งพี่เลี้ยงกะใส่กินอ่างลาน ลานนี่อยากน้ำโห
อ๋อเออ
เนาะอยู่เนาะ เนาะ
โอ้
เอ้ย
อ๋อ
นั่งเดียวหน้าเดียวหลังอยู่เอ้า เออ เฮ้ยเดี๋ยวอยากไปกินเสื้อบ่ ถอนหายใจซะติ
เอาเราจะดมปีแล้วเหรอ
<laughs>
พูดแม่จะมากันนะ
เอ้ยมาแล้ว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 ของโปรดมาแล้ว
อืมงานของคุณ ไอ้นุ่นหาถุยามึงนึ่งอยู่ได้
ถูมาอีก สิแล้วคำถูระบอกจากเฮือนหกคือเก้าเฮือนนะ ก่อนจนเมื่อยอ่ะ
เอ้ยเออมาคำนี่เด้อว่ะมาเว้นวันที่หกว่ะ
แม่นแล้วสิแล้วนี่นะขึ้นมาคำนี่นะ
มาเว้นแล้ววันที่หกว่ะ
เออกินข้าวเลย ต้มใช้ไข่รัดบ่
แครอทแล้วก็ผักกาดขาวกาดหัว
อืมผักบงนั้นลกก้นไม้เช้าเลยบานไม้เลย
แล้วก็ แล้วก็ผักบุ้ง
ดานเงาเก่า
แล้วก็มักอึ แล้วก็ไข่
แล้วกินแล้วกินน้ำน้อย
อย่างนี้หลายอย่างฮะ
พักตำลึงเงินป่ามีครับ
อืม
พักตำลึง
เล่นหลาย
ตำลึงเงินป่า
เอาเพลงบ่
มาเพลง
นี่จะบ่ นี่ก็บอกเกี่ยวได้เขาอยู่เขาอยู่สิปู
ไอ้ดองกินบ่ได้จ้ะ <laughs> กินแต่อยู่ไผ่รับได้จ้ะ
มันต้มใส่ข้าวเพิ่นนะเมื่อกระดาษ
เอ อบัดกินข้าวให้พี่น้อง
แค่บ่ลูก แค่บ่
ดอกบ่แซ่บ
งามคางลงหรือบ่
ก็ยกลงหั่นแหละ
มันตูดอยู่บ่
อื
ลมพิษ
ม ฝนตกมือเดียว
ดมมือเดียว
อยู่ดี
ดมพิษขึ้นเลย
ดมพิษมาเลยบ่ อื
รถกระจายอายาพื้นโพะใส่โพะใส่อายา
ม เอ อคล้ายๆว่าปูนเนาะ
แก้พื้นเพิ่นกินทำไม
อายปูนเนาะมันห่อนแต่วันนี้มันทำให้นี่เลยเพราะว่าน้ำมันถึกเนาะพดบัวบัวจ้ะ
จัก ข้างล่างนะ ไปบิดให้กินน้อยนึงอย่าเอ้ามันมีตุ่มยังผู้แว่แล้วนี่นะแล้วก็น้ำมูกเพิ่น
อื
เอ้าตุ่มยังตัววะ
ม เออ
โลดกินยาโลพรามพรามคุณโลด
กะเนาะ
ให้กินอีกบาทนี่
เชิญเพื่อจะไปตักแหลดดูเนาะ
<coughs> เกี่ยวจะดูตากแดดและแดดมันออกขนา
ถ้าเข้าป่าหรือว่าได้เนาะผมมีคนเบิ่งหมองไอ้สิเบิ่งนั่นเนาะตุ่มเนี่ย
เออ เพิ่นก้นขาโรเทนโดไม่สลานอยู่เนาะ ต้องจิตจีที่ว่าเพิ่นขั้นนั่น
มันตัวมันตัวอยู่ดิ
นี่นี่มันได้เป็นอย่างนี้นี่ จักถือว่าโอเคอยู่นี่นี่
มันได้ตัวเลยอะ
เป็นอยู่ไอ้พี่เปลก็เป็นน้องวิวนี่ก็เป็นคือกัน
เป็นเนาะ เป็นช่องรอบนี่แหละตอนนั้นรอบรอบกินข้าวเนาะ รอบนั้นกินข้าวรอบนี้เลยแค่ดูที่แสดงดูเอ้ย
มันก็เป็นใช่แหละเนาะเล็กน้อยมันก็มีแนว
แม่ แม่เลยแหละ
อันนี้แหละ
ภูมิต้านทานยังบ่ค่อยดีปานใด
อืม
กินยังดู
มันภูมิต้านทานดอกมันก็ต้องเจอทุกคนได้ว่ะ
อันภูมิต้านทานจะได้หลายนะ อืม
เนาะอยู่นี่ นี่เอ้ยแต่ว่ามามาเป็นช่วงอันที่ฝนตกขึ้นเดียวนี่นะ
ดู
<laughs> อันหมูเป็นเนี่ยคือว่าเป็นนั่นอยู่ฝนฝนตกคืนเดียว
ถามว่าบ่เช้าล่ะฮอดโรงพยาบาลเลยนี่
อืมเนาะ
เราหาป้าเขาติดฉายกับไผวะ
คือไปตู้
นี่ดาวลุงเทิมไปออกดอกบ่ตัว กับพังเบิ่งอะนะอายากิน
อ๋อลุงเฮิมจะออกไปแต่เช้าเลยเนาะ
แม่น
เพราะว่าเอาเขาเสาพ่อเราไปตั้งเสาแม่นบ่
อ่า ตั้งเตาบ่
ไปถึง
ไปเคิงอ๋อ
ที่พุทธหยังไว้เรียบร้อยนะมื้ออื่นเพิ่นย่
ย่อซื่อๆบ่ยังบ่ได้เอ้
อย่อเทคานซื่อๆน่ะ
ตั้งไว้ก่อนบ่
ตั้งไว้ก่อน
แม่นแม่น
ถ้ามีก็ค่อยปรับปรุงไป
สิ
แม่น เออสิได้
กี่ว่าย่อปรับแล้วสิให้เป็นแล้วเป็นหลังเลยนะ เขียนยันว่าจะมางบพ่อแหละนะ
ทยอยบ่
เอ้
ทยอยทยอยมาทางใดก็รับ
ยจึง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 
ได้เบิดนะบ่ได้นั่นหรอกแต่ว่ามีงบตั้งไหนก็ตั้งอะนะ
ไอเสาหลังไองบหลังคากับบ่มีเหรอ
หลังคาเมียแล้ว
มีแล้วอันใหม่ค่ะ
ไม่ต้องย่อขึ้นก่อนนะกะเพราะว่ามี
เดี๋ยวคอยไล่เอาสิบ่
แม่น
แต่ว่างบใหม่ยังบ่มีแม่นบ่
ยัง
น่ะขาดงบใหม่ แต่หลังคามีแล้ว
ก็มีถามมาอยู่นะมีถามมาอยู่แต่ไม่เราต้องย่อกัน
อืมแต่ว่าส่วนมาก
เราต้องย่อคือกันเด้
ดิงดิงด่าดิงดิง
แม่นแต่ว่าส่วนมากนี่ผู้ใหญ่เพิ่นอยากได้หลังคาเลย
ดิงดิงดิงด่าดิงดิง
หลังคาไล่มาแล้ว
ดิงดิงดิงด่าดิงดิง
อ๋อ ว่าหลังคาเป็นเพอยังบ่ฮู้คือกันแต่เพิ่นว่าอยากไล่
ดิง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 
มันมัน
ไผก็อยาก
มีเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นมากเนาะหลังคาแล้วแล้วก็น้ำมันเนาะผู้ใหญ่เพิ่นนั่นเนาะ
มันคุมเบิดบ่ แม่น หรือว่ามันคุมเบิดบ่
โอ้หลังคาสำคัญที่สุด
อ่า
มันคุมปกป้องให้อยู่นี่บ่
เย็นเป็นสุข
อ๋อยันแม่นนะวะ
ทำนองนี่แหละ
อิ่มแล้วบ่ โอเคกินหน่อยแท้
โอเคโม
ที่เราเห็นหมูน่ะ
อืม อืมอืม อำนาจได้บ่
ยัง
ยังทันอาบ่ลูก
คือว่าสิอาบให้ก่อนป้าป้อนข้าวก่อน
เอ้
มันเขาก็ได้บ่เนาะ
ย
เขากินเปื้อน
ว่าสิแอบไปตลาดนัดในนี่นะ
กันนัดใช้
แต่ปากลางไร <laughs> มื้อนี้สิพาเมียนเพิ่มลอยไปตลาดมื้อนี้นั่น
อ๋อ
ไปสิไปเข้าไป
มาแต่มาไปไปไปมา
ของ ความลูกเต้ายังอยู่วันนอนนั่น <laughs>
ไปไปหากินปะ
จักสิซื้อหยังมากินนี่คิดบ่ออกอยู่
น้องมีไก่อยู่
อ้ายน้องมีไก่อยู่เว้อ เพิ่นน่ะ
ก็ปิ้งปลาได้แต่เช้าน่ะอยู่ในตู้น่ะ
อ่า ไอ้พัดผักให้เด็กน้อยกินมื้อเช้า ซื้อผักให้
นวลเอ้ยอุ่นข้าวเอ้ยแล้วนะ
จ่ายคานเพิ่นก็
อุ่นข้าว
เดียว
อืม
อืม
ค่าเสียหายก็
ค่าเสียหายทีมเพิ่นน่ะบ่ซั่นแม่
ไปกับไผ อืมไปกับป้า
โดยเจ้าล่ะเป็นพระอาลานเด้อมื้อนี้
พลาอาลานอีก
โดย นี่นะดานก็ยังไปดินน้ำเอื้อยพุ่น <laughs> จักอยู่บ่แม่นนะยังไปดินน้ำเอื้อยได้นี่นะ เอ้ย
อยากไปเดียว
อยากไปน้ำเอื้อย
อืม
เจ้าจะเข้าไปน้ำเอื้อยบ่ลูก บ่ อีน่าจะเข้าไปน้ำเอื้อยบ่ โอ้ อีน่าบ่ม่วนบ่ลูกบ่
ให้กินอีกบ่นะ
แม่กระตุนกระโตนะแดงพะเนิดอยู่บ่แน่
นั่นนั่นนะขึ้นอีกแล้วนั่นนั่นน่ะขึ้นอีกแล้วนะ
โอ้กินยาอีก
ขึ้นอีกแล้วนะ
กินข้าวแล้วก็เอายาแก้แพ้ให้กินอีกเนาะ
แม่พอดี นะ
ป้าเจ้า ลมพิษแม่พี่น้องเอ้ย
ขึ้นอีกแล้ว
ปืนแดง
ตะกี้บ่ได้ตะกี้ลุกแล้วยุบแล้ว
ฝนตกคืนเดียว อ่า
นะขึ้นอีกแล้ว
เอ้ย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 อยากได้เอ้าอยากได้อยากได้
ฝนตกใหม่เด้ ฝนตกใหม่น่ะ มันล้างฝุ่นล้างหยังน่ะมันนี่เด้
อ้าวแต่ผมอ่ะนะ ฉันว่าลูกข่อย สบายดีป้าลูกแม่ลูก
เละเอ้ยออกมาเลยลูกเอ้ยออกมาเลยนี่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 
จะมาห่อนแต่หนูจะเข่าในห้องเปล่า
บอกอิ่มแล้วมันกินมาได้จ้ะ
ไม่กินแมลง
กินสองรอบเอาเช็ดชู่ไอ้ชาเลยไหมในห้องไปเช็ดชู่เอาหนึ่งเด้อ เอาถุงยามานำเลยเด้อ
ดึงดึง ดึงดึงจะดึงดึง
เรียกว่าถุงยานะ
จะดึงดึงดึงจะดึงดึง ดึงดึงจะดึงดึงจะดึงดึงอ่ะเต้นได้ไหมลูกอ่ะ
มันยังห่อนอยู่มันก็เลยเด็ด
เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวกลับไปหาเอ้ย
ใช่ไหม อ่าดังมากด้วย เออนั่นแหละมา
บังไม่
ขอบใจ
ไปเนาะ
กะ
เอ้ย
ใช่วะ
จากเจ้าอันชัดแบตของใครเถอะ
อืม
ของไอ้นนท์ เด็ดไวไฟ สาวว่าได้เปิดแอร์บ่
บ่เอบ่เย็นเลย
เออ แอร์บ่เย็นนะ
เพิ่นบ่เพิ่นบ่บอกเจ้าของห้านมาล้างเทื่อ
บ่เย็นไว้ซื่อ
เอ้ยอยู่
คือว่าอย่าง
อยู่นะเอ
แอร์บ่เย็น น้ำแอร์เบิด
้ย
ถ้าเปิดที่นี่เลย
เวิดไวเวิดว่าแท้
ให้ไผน่ะอยู่ดิ
อาใส่กางเกง
อ้าวคูมันแม่นบ่ เสือมันเมื่อกี้เทิงแม่น
เอาเหรอ
ใส่กางเกงใส่กางเกงลูกใส่
บ่
อ๋อ
กางเกง
เสือ
ใส่กางเกงสีแดงด้วยค่ะ
ยักอยู่ใส่ว่าซักเลย
เอาขึ้นเอาขึ้นเพียงเอิกโห
ให้เปิดไวไฟเปิดได้
นะคะ
เฮ้ยสัตว์เพลินเนาะ
แม่เอ้ย อันที่มาเป็นนะ
เป็นยังว่ามีเน็ตดอก
อืมชื่อจะจับแบบ
เฮ้ย ว้าวไอตัวน้อยของไผ่ เฮ้ เอ้ย
เอ้ย ป้าป้า
จ้า
ตัวตัวใหญ่มันตาย
เนี่ยมันตาย
ตายฉันจะของประตูนี่ ไงมันปิดประตูมัน
นั่นดอกนี่ขุมมานอกก็ได้
อันนี้ไม่ไปนอนอยู่บนสาวไปพัดลมเย็นไปไป
โทรศัพท์ลงไปให้เขา
เปิดก็เปิดแอร์แล้วปิดปิดปิดประตูเด้อ
ไป
อย่าไปเหยียบห้องเหยียบเหยียบโต๊ะแม่น้ำห้อนลวกนะฮะ
เอาโทรศัพท์ให้เขาโทรศัพท์
จะมาหานี่
นี่นะนี่
นี่อยากแก้แพ้แก้มือ
อ่ากินยาแก้แพ้แล้วกินยาแก้แพ้แล้ว
แก้มือ
แก้มึนบ่ มือกล้องกับโมมีให้พี่น้องเอ้ย ใส่กล้องหน้ารถเห็นแต่อยู่นี่
นะ นางเอกเนาะ พระเอกของช่องเนาะ
นางเอกกะเอาตัวสำรอง
อ้าวไม่ใช่นะนอนลงนะ
เขาถอดออกมันเข่าเบาะรถบ่ได้
เฮ้ยนี่
เอากดกล้องหน้ากล้องหลังกันเลย
นอนลงนอนตาแก
มาลงมาดู กินยากินยา อ่ะกินยาก่อน
ใช้ผงแก้มมีใช้ผงแก้มกันรุดลงไป
ใช่เจ๊ผมดิผมแก้มเจ๊
อืมอืม
อ่า
เอาลงเว้งบัดนี้อ่าน
เอออร่อยจังเล
ผงแก้มผงหยังก็คำคำเอคำนี้นี่นะออกมาเลย
ย อร่อยจังเลย อร่อยจริงเลย
อร่อยจริงเลยอร่อยจริงเลยอร่อยจริงเลย
นี่สังเกตมันนะน้ำยานั่นนะ
กิน
ยาเปื้อนน้ำจืด ลอกสีเลย น้ำยากัดเสือขาวอะ
อ๋อไฮเตอร์เหรอ
แม่
โอ้โอเคนะไฮเตอร์
แม่นละ
สีตกเลย
ไม่ได้ชื่อ มันยากเนาะแบบว่าใช้เครื่องแบบมันยากเสือลำเสือเลง
ดึง ดึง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  ดึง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 เอ
พอสิใส่เสือขาวกับมันมีตัวเดียว
้ยบ่ ฝนตกคือเดียวเป็นผืดเลยบ่ลูก
ว่าแล้วกูพอไม่ได้หู้แหละ
ละ
ไม่ได้หู้แหละ
พ่อไม่ได้หู้ว่าหู้ก็ดีแล้วหู้ก็ซอยบ่ได้นะลูกอยู่คนละทีคนละทาง
แม่นบ่
ว้า ว้าย น้ำได้กินได้น้ำ
ยัง
ขันขี้แตกแล้วมั้ง
ไม่ได้กินน้ำเลยให้กินน้ำกะเอี้ยออกเลย
คนบ่กินน้ำ
คนบ่อาบน้ำตัวมินแท้
ท่านอาบ
ตัวมินแท้เนี่ย น่ายา ไป ไปก่อนไปไปทางไว้ลอยลูกกัน ไป อ่ะด้านนี้ เอาด้านนี้
อะไรนะ อ่านมาเลย
งานอยู่
ไปอาบน้ำลูกไปอาบน้ำไป
ไปมา ไปใส่ไว้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเฮาไปต่อกันอยู่ตลาดเนาะ คำว่าอยู่อยู่ตลาดก็มีเพลงคือจะไปต่อ <laughs> สงสัยจะได้กลับมาพุ่นแต่เบิ่ง <laughs> เลย
เอ้ยซื้อผักคะน้ามาให้เด้อจะกำน้อยๆหนึงก็ได้มาต้มข้าวเพิ่นนะ
เลยเลย
ว่าเสียงดังไรลูกก็ยังหูเว้ยหูดีอยู่
เลยเลยเลย อ่า ตั้งหนาแม่ดิตั้ง
ดึงดึง ดึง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 
ตั้งหน้าตั้งตาคนดิ ช่างเนาะแต่หึ่นเดี๋ยวเราอยู่ดีได้
ตายแม่นอนเผาบักโดดแนบแม่ลุกไปลงไปคุดคุมพังเพิดขึ้นมาเออนุ่นอันนู้นมากินตื่นตื่นตื่นหึงเลยคุณว่าอืมตั้งเผาแม่ทีป่ะ
ไปสาให้พี่น้องเนาะ
แม่ง่ายไปบ่ได้
มาผสมกันอยู่ในตลาดเก่า อ้าว ไปเสียงดังให้รถนี่ สบายดี
สบายด
จะมาอย่างไร
ี ไปมาไว้นุ่น
มาเอานู่นเอ้าหน้ามาบ่แดงบ่ อ๋อบ่ได้หูแหละ
มาเลย
อ๋อคือสิมันตะเวนแท้เจ้ากะ เนาะ
เพิ่นว่าเมื่อซ่าผมห่านเอื้อแป้ง
บ่เด้อข่อยเอาสมาชิกเอาไว้หลายซ้ำเจ้าอย่าเพิ่งเมื่อ แอบแอบลอยๆอยู่นี่นี่
ไป
ไปไปซาป้าให้พี่น้องเลยอยู่ก่อนเด้อเอ้ยลองลงก่อนก็ได้นะไงเดี๋ยวลูกให้
เอาไพ่แถมมาเอา
เดี๋ยวเอ้ยเอานี่เดี๋ยวโทรขึ้นมาเอาก็ได้เอ้ยนุ่นเดี๋ยวพึ่งเด้อ <laughs> ว้าโห ทางป่ามาเฮ็ดไอ้จ่ายค่าเสียหายให้พี่น้องเลย โอ้ โอ้ย ว้าน้องวิวดิสบายดี
สบายดีไหมลูกเออ
อ้าเด้อเพิ่งตื่นนอนบ่ดิ
ตื่นตื่นแล้ว
เอ อ ใช่สามีเพิ่นไปใช่ล่ะ
สองน้ำบอกให้
อ๋อ พามาป้ามาจ่ายค่าเสียหายแล้วก็สิไปตลาดแรกเลย
อ่า
คูบเล็กน้อยเอาไว้เพื่อนสาวค่ะ <laughs> มันจะเป็นอะไร ใช่ รอเงินทอนได้เนาะ
ทำกัน
ของไหนเครื่องของเพิ่นน่ะมีครบหมดเลย จ้าเสียยังนี่น่ะ ดอกจำปาก็มี นี่นะมักกะลิงแข้งก็มีนี่ <laughs> ครบเลย คลิปนี้ขอยเห็นคนหนีบได้
กินได้ไหม
งาม
ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ผู้มัก
ไม่แก้ให้ไหม
มาเป็นปลา
จะเดือด
ดอกจำปานี่ต้องใช้เก้าเก้า
ครบน้ำครบเด้อ
อืม ไปสาวเงินเพิ่นให้พี่น้องเลยเอ้า ไปขี้ดื้อแท้นี่
ไม่เลยไม่
ไป เอ้ยไปก็เด้อบัดนี้ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องมาฮอดเฮือนฮอดซานเรียบร้อย <laughs> ตอนไปตลาดไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงให้พี่น้องเอ้ย อ่ะระหว่างกลับมาลูกสาวสิว่าได้ไหนเนาะให้พี่น้อง เพราะว่าตอนไปไม่ได้บอกเพิ่น แล้วก็โทรนำแม่สนั่นอยู่ ยังบ่มีแผนแลนมาแต่คน นอนมาจังเนาะ ยันรับแล้วให้พี่น้อง
ในเรือน
ยังบ่มีเสียงผู้ใดออกมาจากคน <laughs> สมอยให้พี่น้องเอ้ยรับแต่เบิ่ง
ออกไปอีกอยู่ ตีนเบิ่งแม่มาอยู่นี่เบิ่ง
อ๋อรับเลยเนาะอย่างพอแล้วฉาเลย
หมายว่า
ฮะ
หายตั้งแต่จะออกรถ
หาที่เศร้าเลยบ่
เดี๋ยวแม่มาลูกเดี๋ยวแม่มาให้เครียดห้องกีดกาดกีดกาดสาวเสียงขึ้นรถแล่ลงหาพี่เปลวให้เงียบเก็บเลยบาด
เออ เพิ่นนอนให้พี่น้องเอ้ย
เอ้าพี่เปลวว่ะ เอาเอาไม่แช่มาพี่เปลวมาตีคนก่อนมันนี่ว่ะ
บุญใส่โดดว่ะ เอ้
เงียบลงไปหาเอื้อยเงียบขึ้นมาเลยกะ
ยเงียบ นอนว่ะ
บอกให้กลับมาหาเอื้อยก็นอนว่ะ
เออ
แล้วอย่าให้เช้าขึ้นอยู่ตื่นมาแม่ถามหาเขาเลยนี่
<laughs> แม่นนะบอกไว้ได้ผู้ใดบอกเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดตีผู้ใดให้เพิ่นบอกให้แม่ฟังเบิด
เดี๋ยวเอ้ยเอาไม่แช่มาเบิ่งว่ะกูบอกฟังแค่บอกแม่ไปตลาดไปตลาดว่ะ
จำได้คือหยัง เอ้ย
เมื่อยเด้อเฮ้ยว่ะ
จ๊ะเอ
เดี๋ยวแม่มาล่ะเดี๋ยวแม่มาบอกพังกันแท้นี่ว่ะ
๋ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วดิว้า
ได้
วเอ้ยใช่หนุนลงเลย
อาบน้ำ
เออ คนพาลงไปซาผมบ่
บ่ทันแล้วคำเลย
อืมอยู่ดิ อยู่อยู่ เอ้ยยิ้มก่อนเดี๋ยว
ท่านเรามืดหรอปะเขาให้ลองขึ้นมาเอาแล้ว
ก็สิลงเดี๋ยวนี้แหละนี่กะ ลงไปอันนี้ซื้อไวน์มาแกง
ไม่ค่อยอยากดอกบาย
พออยากบ่โดย
ช่วงท้องเพิ่นนะ ท้องอยู่ดีอยากอยากอยากโคมนะอยากแกงโคม
เอ่อ
บอกอย่าหยกเลย
ไอ้ยิ้มดีกว่านี่
หมอน้อยนี่กะกินข้าวอิ่มแล้วก็เดินดีหาแม่หมอน้อยกะ
หาบ่ให้
อีไปอีมาอี ไอ้นุ่นโจรลงดินข้างล่าง
เอ้ย
ให้จิตีเอื้อยเลย แม่เลยแม่เลย
เอ้ย
เป็นพื้นยังอยากขึ้นก็ได้
ใช่ เดี๋ยวก็ยบหรอก เออ เดี๋ยวก็ยบหรอกนะ
ญาโทรมางี้วะญาเฒ่าโทรมา เห็นไหมนะนั่นเป็นพื้นเดี๋ยวลองมาเป็นพื้นพอเราเป็นหมื่น
<laughs> สะนะ
เอาอย่านะเอาอย่านั่งจืดว่าเราเป็นตู้หมันหนะคุณว่ามาเซน่ะ
ค่อยเดี๋ยวกันเศร้าเนาะลูกเนาะ อ่าโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องเลย มาทั้งลูกสาวกันนอนให้พี่น้องครับเพิ่นบ่นอนบ่เบาได้นี่ทั้งสิให้ทั้งสิหยังแหล้ว
โทษไอ้แม่ไอ้นอนบอกไอ้โทษแม่ไอ้นอน พี่เบลบอกไอ้โทษป้าให้โทษป้า
แม่เจ้ามารักกินเครื่องแก้เบิ่งก่อนเด้อ
ป้าเนี่ย
มาแหนะผักแหนะหยังกันก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ย
กะเพราตัวมากันเด้อ
กำลังหากำลัง
กะเพราวันนี้จกอะไร
ดูหน่อยให้หาแม่ผู้
อ๋ออยู่ในเบาะรถพอ
ฮะ
หาแม่
มีแต่คนหาแม่
คนไหน ผู้น้อย
เชื่ออ่ะ ผักกะเพราหอมดูสิ แบ่งกุ้งกันเลยจากตอนได้ป่านอ่ะนะ
เสียสาม
แสนเช้ากะคนละหกสิบบ่คนละหกสิบห้าบ่
ทุ่มเอาแล้ว
หกสิบห้าเนาะ
คนละโลโลจะบอก
กินบ่เบิดได้ กินเบิดดี
กินหาที่ยากกิน
ซื้อมาไว้พัดให้เล็กหน่อย
กุ้งล่ะ
นี่เวลาบ่มีกะเห็นด้านตัวกะ
หายิ่งกินกินขักปลา
จะเออ จะเออ อ่ะโอเคจะเล่าให้พี่น้องนะสำหรับวันนี้แม่น้องเปลวขอจบคลิปสำนี้ก่อนเด้อมันมืดเนาะ
บอกแม่มาแม่มาแล้วก็
ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมที่เข้ามาติดตามนะครับส้มซองของแม่น้องเปลวมาตลอด สำหรับวันนี้สบายดี